This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของโมเดลทางธุรกิจนะครับของญี่ปุ่นครับซึ่งถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีธุรกิจนะครับที่ยาวนานมากๆหลากหลายบริษัทนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับแต่คงจะเกิดขึ้นจาก ดี เอ็น เอ การทำธุรกิจแบบญี่ปุ่นว่าพวกเขาทำอย่างไรในการทำธุรกิจแล้วคิดว่าจะต้องเดินหน้าอย่างยั่งยืนและยืนยาวด้วยวันนี้มาถอดรหัสนะครับ decode กับธุรกิจญี่ปุ่นนะครับกับอาจารย์พิเศษภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผู้แต่งหนังสือมาโกโตะมาร์เก็ตติ้งการตลาดแบบจริงใจสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกฤตินีเพิ่มทรัพย์มารุมุระอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ผมเริ่มต้นก่อนเลยคนญี่ปุ่นที่ก็บอกว่ามีธุรกิจแต่ละอันยั่งยืนยาวนานมากๆมีจำนวนบริษัทที่เป็นร้อยปีเนี่ยจำนวนมากที่สุดในโลกจริงเท็จขนาดไหนครับอาจารย์
จริงค่ะ มีทั้งหมดประมาณ สองหมื่น กว่าบริษัทที่อายุร้อยปีขึ้นไป
สองหมื่นกว่าบริษัท
ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของโลก
คำถามคือทำไมทำไมเขาถึงได้สามารถสานต่อธุรกิจได้เพราะบางคนอาจารย์พอเปลี่ยนปั๊บเปลี่ยน generation ลูกชอบเล่นดนตรีละ
อืม
พ่อแม่ทำช่างไม้ไม่เอาละเปลี่ยน
ค่ะ
โตเกียวเจริญเติบโตไปทำเป็น engineer ในบริษัทอื่น
อืม
มันมันทำไมญี่ปุ่นถึงได้สามารถ ดำเนินธุรกิจแบบนี้ได้ยาวนานนะอาจารย์
แน่นอนมันมีองค์ประกอบทางวัฒนธรรม เช่นการต้องสืบทอดนามสกุลแซ่วัฒนธรรมบางอย่างที่มันหล่อหลอม
อืม
แต่เกดคิดว่าถ้าส่วนที่ปรับกับคนไทยได้คือ เจ้าของเขาตั้งใจทำธุรกิจมากๆ แล้วเขาทำประโยชน์ไม่ใช่เพื่อตัวเอง
อืม
คือถ้าเราเห็นสมมติอาป้าเราขายเหล็ก
ครับ อืมอืม
อ่าปีนี้ร้อยล้าน ปีหน้าอ้วพันล้าน
อ่าอ่าอ่า
เราเป็นลูกสาวเราไม่ชอบเหล็ก เราก็ไม่ได้อยากทำ
ครับ
แต่ถ้าเราเห็นอาป้าบอกว่าโหอาป้ากำลังส่งเหล็กไปช่วยคนที่ก่อสร้างอยู่เนาะโหตึกเขาสร้างได้ด้วยเหล็กเรานะลูก แล้วอาป้าพูดแบบนี้ทุกวัน ความรู้สึกเราต่างนะคะ
โอ้โห
แล้วเกดอะสัมภาษณ์เจ้าของกิจการธุรกิจร้อยปี หลายท่านมากๆ ก็ถามคำถามเดียวกัน
อืม
ทำไมถึงสืบทอดกิจการล่ะ เขาก็บอกว่า
ครับ
เออไม่รู้เหมือนกันเนาะ ไม่เคยคิดเหมือนกัน หลายคนที่บอกว่าจะไปทำธุรกิจอื่น แต่พอกลับมาดูธุรกิจบ้านเรา เออ มันก็ดีเนาะ ดีในที่นี้คือดีกับคนอื่นอะ เราก็อ่ะกลับมาช่วยพ่อหน่อยดีกว่า
โอ้โห
เริ่มเห็นความสำคัญของธุรกิจตัวเอง
ครับ ครับ
นั่นคือการทำเพื่อผู้อื่น
ครับ
ผ่านธุรกิจ ไม่ใช่การทำแค่กำไรของตัวเอง ก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจที่อยากให้ลูกหลานมาสืบกิจการต่อค่ะ
ครับ ท่ามกลางโลกยุคปัจจุบันครับอาจารย์เราถูกแวดล้อมเด็กๆรุ่นใหม่นะถูกแวดล้อมไปด้วยบริบทเช่นไปทำอาชีพนี้เซ็กซี่กว่าไปเป็นสตาร์ทอัพจะดีกว่านะครับคนญี่ปุ่นเขาเขาเขาบริหารจัดการกับอิทธิพลนอกกับค่านิยมภายในยังไงครับอาจารย์
อืม แน่นอนว่าก็ต้องมีเด็กที่อยากไปทำธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่ธุรกิจที่บ้านค่ะ แต่ถ้าเรากลับมาดูคนที่ทำธุรกิจที่บ้านเนี่ย เขาจะ มีธรรมเนียมว่าส่งไปฝึกที่บริษัทอื่นก่อนส่วนใหญ่จะเป็นธนาคารที่ให้กู้กับบริษัทเรา
อ๋อ อ๋อ ครับ
พอไปรู้จักวิธีการทำงานแบบ process องค์รวม จากนั้นค่อยกลับมาที่บ้าน และสิ่งสำคัญมากที่ทำให้ธุรกิจญี่ปุ่น สืบรุ่นต่อรุ่นได้คือเจ้าของกิจการปล่อยมือทันทีเมื่อลูกมาสืบทอด
โอ้
คือปกติเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่คนเพื่อนเกดที่ทำธุรกิจครอบครัวละกันเกดไม่ทราบท่านอื่นนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็จะบอกว่าโหแบบอาปาไม่ปล่อยเลยเนาะแบบเนาะอายุ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เจ็ดสิบ แปดสิบอาปาก็ยังจะพยายาม control อยู่ แล้วลูกก็จะทำอะไรได้นิดหน่อย แต่ของญี่ปุ่นคืออ่ะเปลี่ยนตัว ซี อี โอ ปุ๊บ พอบอก bye bye พ่อไปเที่ยวแล้วนะ
ครับ
เองบริหารไปเลย จนลูกแบบพ่อวิกฤตอยู่ตอนนี้กลับมาช่วยหน่อยพ่อบอก
โอ้โห
ไม่ยุ่งเพราะถ้ายุ่งเมื่อไหร่ลูกจะไม่เก่งทันที แล้วการที่เขาปล่อยให้อิสระลูกทำธุรกิจเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้ลูกกล้าทำอะไรใหม่ๆอ่ะลองอะไรนิดๆซิหรือพอทำแล้วสำเร็จ เฮ้ย ภูมิใจในตัวเอง อยากทำธุรกิจให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีก เพราะไม่ได้รู้สึกว่าพ่อบังคับ
ครับโอ้โหนี่ไม่เคยรู้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้อาจารย์ทีนี้ สองหมื่น กว่าบริษัทที่มีอายุร้อยปีแน่นอนบางธุรกิจอาจจะมองว่า
ค่ะ
obsolete อ่ะสมมุติผมยกตัวอย่าง บริษัทกอไก่ทำฟิล์ม
ค่ะ
ปัจจุบันก็คงใช้ดิจิทัลไปแล้วเนาะ
ค่ะ
แบบนั้นนะเขาดำรงอยู่ได้ยังไงครับอาจารย์เพราะผมเชื่อว่า สองหมื่น แสดงว่าต้องหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นงานไม้งานกลึงงานช่างหินงานที่ปัจจุบันอาจจะใช้เทคโนโลยีใช้ทำไปแล้ว
อืม ญี่ปุ่นจะบอกว่าเราต้องรู้ว่าอะไรคือแก่นอะไรคือเปลือกไม้ แก่นคือสิ่งที่ไม่เปลี่ยน เปลือกไม้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปได้
อืม
อย่างกรณีฟิล์มก็ฟูจิฟิล์มนะคะเก่งฟิล์มมาตลอด
อ่า
พอฟิล์มหายไปปุ๊บเขาไม่ได้บอกอ่ะงั้นฉันปิดกิจการไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ครับ
แต่เขาดูว่าเอ๊ะแล้วในโนว์ฮาวฟิล์มที่ฉันมีเนี่ยฉันเอาไปทำอะไรได้บ้าง ฉันเก่งเคมีเนาะเอาไปผสมเป็นฟิล์มการแพทย์ไหมเอาไปผสมเป็นเครื่องสำอางสกินแคร์ไหมเออมันก็เคลือบผิวดีเนาะเพราะฉะนั้นโนว์ฮาวที่เขายิ่งได้มันจะถึงยิ่งลึกเพราะยิ่งสั่งสมสั่งสมยิ่งเก่งขึ้นไม่ใช่ว่าแบบธุรกิจนี้ไม่รอดปิดไปทำอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นอันนั้นไม่เกิดการสั่งสมโนว์ฮาวค่ะ
โอ้โห อ๋อ ครับ อืม ครับ ครับ อืมอืมอืมอาจารย์แต่ทีนี้เนี่ยตัวธุรกิจอยากทำเขาก็จะต้องได้รับการยอมรับก็พูดง่ายๆคือต้องมีลูกค้าและมีตลาด
ค่ะ
คนญี่ปุ่นเขามองการอุดหนุนธุรกิจที่มีอายุยืนยาวซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ได้ modern มากๆเขาในระบบนิเวศเขาใช้คำนี้เขามีค่านิยมอะไรจึงเกื้อหนุนกันและกันจนกระทั่งทำให้เกิดระบบแบบนี้ขึ้นมา
ถ้าดูร้านขนมเก่าแก่แล้วกันนะคะอย่างโทรายะขายวุ้นถั่วแดงเนี่ยห้าร้อยปีเฮีย
อ่า ครับ โอ้โห
ขายมาห้าร้อยปี เราก็ดูตั้งแต่ต้นว่าเออประสบความสำเร็จเพราะอะไรเนาะถ้าก่อนยุคปัจจุบันเขาประสบความสำเร็จเพราะเขาทำของคุณภาพดีมากจนได้ถวายในวัง
ครับ โอเค
อ่าในวังก็จะมีตราคนก็จะรู้แล้วเออเนี่ยคนในวังเชื่อถือเนาะ
อืม
ราชวงศ์ อะไรเสวยก็เลยซื้ออุดหนุนตามกันมาต่อๆเรื่อยๆแต่ว่าเขาไม่ได้หยุดนิ่งแค่แบบอ่ะฉันก็ทำวุ้นถั่วแดงเหมือนเดิมเสิร์ฟท่านไปละกันไม่เขาก็จะปรับปรับไซส์ให้เล็กลงไหมเพราะคนปัจจุบันไม่อยากซื้อเป็นแท่งมาหั่นแบ่งกันแล้วนะเปลี่ยนรสชาติใหม่ไหมปรับเป็นขนมที่
ครับ อืม ครับ อ่าอ่าอ่า
modern ไหมล่าสุดออกเป็นร้านขนมปังปิ้งแต่ใช้แยมถั่วแดงเห็นไหมคะนี่คือการคงสิ่งที่ตัวเองถนัด
อ๋อ แก่นยังมีอยู่
แก่นยังอยู่นะแต่เปลือกไม้ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ
โอ้โห
ตรงนี้ค่ะเป็นค่านิยมที่เกดว่าเขา ไม่ใช่แบบต้องอนุรักษ์
ครับ
แต่เราต้องแยกออกว่าอะไรควรอนุรักษ์อะไรควรเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปเลยเชียร์ให้แบบลูกน้องลูกตัวเองเปลี่ยน
ครับ ครับ ครับ
ถึงจะอยู่รอดได้
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มหัศจรรย์มากครับเพราะว่ายังคงวัฒนธรรมเดิมเอายกตัวอย่างนะครับเป็นประเทศที่ตั้งแต่สมัยเมจินะทันสมัยมาก
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันยังคงอนุรักษ์ค่านิยมเดิมการอยู่ร่วมกันของสองอย่างผมไม่เคยเห็นประเทศไหนยกเป็นประเทศเดียว แล้วเขาแล้วเขา modern ได้ยังไงในการที่เขารักษาของเดิมหรือรักษาของเดิมโดยที่ขณะเดียวกันไม่เคยปิดรับสิ่งใหม่ๆจากโลกครับ
เขากล้าเปลี่ยนค่ะเฮียอย่างละครคาบุกิที่มีมาเป็น สี่ร้อยปีเนี่ยละครเหมือนคล้ายๆโขนของไทยแต่ปัจจุบันมีการ
อืม ครับ
merge เอาคิเมสึโนะไยบะ The Demon Slayer การ์ตูนเข้ามาหรือว่าการ์ตูน One Piece มันก็จะมีนักแสดงคาบุกิ้ที่ใส่หมวกฟางเสื้อสีแดงแล้วก็แบบเหมือนรำเข้ามา
อ๋อ โอ อาครับ ครับ
อันนี้เป็นการ ยอมปรับตัวแต่ยังคงแก่นในการถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมตัวเองนะแต่ปรับเรื่องให้มันสนุกขึ้นวัยรุ่นมากขึ้นเพื่อดึงคนกลุ่มใหม่เข้ามาเรื่อยๆ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
แน่นอนว่าช่วงที่ปรับมีคนต่อต้านไม่เห็นด้วยแต่เขาบอกโอเคยอมเพราะเราอยากให้วัฒนธรรมนี้อยู่รอดจริงๆ แล้วพอป่าผ่านไปกาลเวลาก็พิสูจน์เออคนรุ่นใหม่ชอบจริงๆเปิดใจจริงๆ
อืมอืมอืม
ก็ถึงค่อยๆได้รับการยอมรับค่ะ
ครับ อาจารย์มองว่าคนไทยควรจะมองถึงเรื่องของการทำธุรกิจนะครับที่ยืนยาวและยั่งยืนของญี่ปุ่นนะอะไรเป็น key takeaway ที่คนไทยควรจะโฟกัสไปบ้างครับอาจารย์
คือการสั่งสมโน้ตฮาว
ครับ
โน้ตฮาวจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราพัฒนาตัวเองทีละนิดทีละนิด เช่น กลึงเหล็กวันนี้เกิด defect สินค้าที่ใช้ไม่ได้ สองเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะมีวิธีไหนไหมที่จะปรับให้เหลือ
อืม
หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า
ที่เขาเรียกไคเซ็นมาอาจารย์เงี้ยอ่าครับ
ใช่ค่ะค่อยๆปรับทีละนิดทีละนิด เพราะอย่างกรณีฟูจิเมื่อกี้ที่เล่าไป เขาจะเปลี่ยนตัวเองไม่ได้เลยถ้าเขาไม่สั่งสมโน้ตฮาวในการพัฒนาฟิล์มไปเรื่อยๆต้องรู้จริง
คือพวกนี้คือต้องรู้จริงอะล่ะ
และต้องค่อยๆ ปรับ ไม่ใช่ทำเหมือนเดิมแล้วก็กินยาว เพราะยังไง industry มันเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะ
อืม
ตรงนี้เป็นคุณสมบัติสำคัญสำคัญที่เกดรู้สึกว่าอย่าทำอะไรเดิมๆ
โอ้โห
ลองตอนที่ธุรกิจเรายังดี
ครับ
ลองทำอะไรใหม่ๆ สั่งสมโน้ตฮาวขึ้นไปโดยใช้ความถนัดเดิมของตัวเอง
ครับ
จะทำให้เราได้เก่งมากขึ้นค่ะ
อาจารย์แต่มันตลกอย่างเพราะว่าตั้งแต่คุยกับอาจารย์มานี่ญี่ปุ่นเหมือนไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งแต่ที่สุดแล้วเนี่ยความเป็นความตายธุรกิจมันคือเงินครับอาจารย์นะครับเขามองมิติเรื่องการเงินยังไงเพราะอาจารย์บอกว่าสั่งสมโน้ตฮาวทำสิ่งที่ดีที่สุดนะครับพัฒนาตัวเองทุกวันเราจะทำให้คนอื่นผิดหวังกับเราไม่ได้แต่เรื่องเงินเหมือนเป็นความสำคัญสุดท้ายเขามองเรื่องเงินยังไงครับอาจารย์
เป็นคำถามสำคัญมากเลยค่ะเฮีย คือ เคยมีนักวิจัยที่มหาลัยเกียวโตวิเคราะห์บริษัทร้อยปี
อืม
วิเคราะห์งบการเงิน แล้วเขาพบว่าบริษัทประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่กู้เงิน ใช้เงินทุนตัวเอง
ใช้สภาพคล่องตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่กู้ เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือธุรกิจเติบโตเร็วเกินไป แล้วที่เราสัมภาษณ์เราเจอจุดร่วมกันมากๆของธุรกิจที่อยู่ได้นาน คือเป้าหมายในการทำธุรกิจ
อืม
ไม่ใช่การเติบโตกำไรปีละกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่มีการตั้งเป้ายอดขาย แต่แค่ขอให้บริษัทเราอยู่รอดได้นาน การอยู่รอดสำคัญกว่าการทำธุรกิจ
ครับ
ให้ได้กำไร อย่างช่วงโควิด โอ้โห กำไรตกตายแล้วนักลงทุนจะว่าไง ธุรกิจร้อยปีไม่คิด ทำยังไงให้อยู่รอด กำไร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร เดี๋ยวปีหน้าค่อยทำใหม่ เพราะเราจะอยู่ไปนานๆไง มันเลยไม่เครียด แล้วพอไม่เครียดไม่โดนกดดันด้วยยอดขาย เขาจะไม่ทำอะไรแปลกๆค่ะ ไม่พยายามลดต้นทุนเกินไป
โอ
ดูแลพนักงานดี
้
ไม่ไล่พนักงานออก พนักงานก็รักและจริงใจ ก็ร่วมกันพัฒนาสินค้า ไม่ปลอมแปลงสินค้า
อืม
เมื่อเมื่อไหร่เราเอาเงินเป็นตัวตั้ง ซึ่งถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะแต่ถ้ามากเกินไป
ครับ
มันจะเกิดการฉ้อโกง ตกแต่งบัญชี
อ๋อ
ทำสินค้าไม่ดีปลอมปนออกมา
ครับ
แล้วชื่อเสียงแบรนด์ที่สั่งสมมาหลายสิบปีมันจะทลายไปภายในชั่วข้ามคืน
โอ้น่าจะเรียกว่าฉีกตำราบริหารพวกแบบอเมริกัน
นั่นคือสิ่งที่ญี่ปุ่น
ยุโรป จีน ไทย ไปหมดเลย คำถามอีกอย่างอาจารย์ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ย เมจิก็ปรับได้หนึ่งครั้งใหญ่
ค่ะ
หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ถึงแม้จะจบไปแล้ว กลับมายิ่งใหญ่ได้อีก
ค่ะ
อะไรคือองค์ประกอบในการที่ทำให้คนญี่ปุ่นอีกไหนแล้วบอกตัวเองว่าโลกใหม่ฉันก็ต้องเปิดและทำให้ได้ดีที่สุดด้วย ขณะเดียวกันก็มีธุรกิจเก่าอาจารย์
ถ้าเป็นช่วงเมจิสมัยรัชกาลที่ห้าเขาเปลี่ยนเพื่ออยากให้ญี่ปุ่น
ครับ
modern
อืม
อยากจะทัดเทียมตะวันตก
ครับ
ถ้าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเขาเปลี่ยนเพราะอยากให้ชาติที่ลำบากกับสงครามเนาะได้สามารถสู้หรือแบบทัดเทียมกับเจ้าอื่นได้ถ้าเป็นยุคปัจจุบันเขาเห็นแล้วโอ้โหสตาร์ทอัพอเมริกามาแรง
อืมอืม ครับ อืม
เราเองก็ต้องพยายามเพื่อคนในประเทศเราเหมือนกันนะ อยากให้สินค้าญี่ปุ่นอยากให้บริษัทญี่ปุ่นอยู่รอดไปด้วยกันนะ
โอ้โห ครับ
และเกดคิดว่าเขาไม่ได้มองในลักษณะศัตรูค่ะ ว่าโอ้โหเราจะไปโค่นบริษัทโน้นบริษัทนี้แต่เราแบบเออทำไมเราไม่ทำให้สังคมพัฒนาเติบโตไปร่วมกัน
โห
เกดขอเล่าให้ฟังแบรนด์ที่เกดชอบมากๆคือมูจิ
อืม อ่าครับ
ค่ะมูจิก็
ที่แปลว่าไม่มีชื่อว่าอาจารย์อ่า
ใช่ใช่ใช่ no brand
อืม
คนจะมองว่ามูจิเนี่ยเก่งในเรื่องการทำสินค้าให้มันเรียบง่าย
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่เรามองเห็นแต่แก่นจริงๆของเขาคือเขาอยากเกิดมาเพื่อทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้น
ครับ โอ้โห
แล้วพอพัฒนาสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าดีๆผ้าปูที่นอนดีๆ ให้คนญี่ปุ่นโอเคละ
อืม
next step purpose ถัดไปของมูจิคือการสร้าง good society ทำยังไงให้สังคมดีขึ้นสังคมทั่วโลก
อืม ครับ
packaging อ่ะไม่ใช้พลาสติก อันนี้เป็นกระแสเรารู้อยู่แล้วแต่มีบางอย่างที่เขาไม่จำเป็นต้องทำก็ได้
อืมอืมอืม
เช่น การเอาสินค้าของวัฒนธรรมอื่นมาขายในร้านมูจิ
อืม
หรือมาที่ไทยเราโคกับดอยตุงนะให้ขายของไทยด้วย
โอ
เพราะอะไรอยากให้ชุมชนไทยได้รายได้
้
อยากให้คนญี่ปุ่นเองก็ได้เห็นวัฒนธรรมไทย
ครับ
คนไทยเองก็ได้รู้จักญี่ปุ่น
อืมอืม
มันจะไม่ใช่การแข่งขันกัน แต่มันคือการทำให้ทุกคนได้เติบโตร่วมกัน
โอ้โห
นั่นคือวิธีการทำธุรกิจที่ยั่งยืนแบบบริษัทที่ดีของญี่ปุ่นค่ะ
ครับ อาจารย์ผมถามมีคำถามหนึ่ง เวลาผมเจอคนที่ทำงานอยู่บริษัทญี่ปุ่น เขาจะดูดซับเอาวัฒนธรรมดีๆญี่ปุ่นเข้ามาที่ตัวเร็วมาก ถ้าสมมติว่าคนที่ไม่ได้ทำงานบริษัทญี่ปุ่น และอยากจะเอาความละเอียดถี่ถ้วน ความตั้งใจ ความนึกถึงผู้อื่นเข้ามาที่ตัว เขาเขาสอนกันยังไงครับอาจารย์
เกดคิดว่ามันเริ่มตั้งแต่การเลือกพนักงานค่ะเฮียวิทย์
อืมอืม
เราก็จะดูพนักงานที่มี value ตรงกับเรา เช่น ถ้าเกิดสมมติเฮียวิทย์เป็นคนกระฉับกระเฉงมาก
อืมอืม
อาจจะไม่เหมาะกับบริษัทร้านขนมเก่าแก่ของเกดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแม้ว่าเฮียวิทย์จะเก่งมากก็ตามนะคะ
<laughs> โอเคโอเค ครับ
อันนี้เราจะดูที่ value ก่อน
คลื่นความถี่ตรงกันเปล่า
คลื่นตรงอ่ะจริตตรงกันไหม พอตรงแล้วเขาจะค่อยๆสอนเรื่อง ที่ไม่ใช่เงินค่ะ
โอ
เราทำธุรกิจนี้เกิดขึ้นมาเพื่ออะไร
้
เราทำรองเท้านี้เพราะอยากให้คุณยายได้เยอะเดินได้นะ เรามาตั้งใจทำรองเท้ากันเถอะ คนก็จะแบบ คือเรารู้ว่าทุกฝีเข็มที่เราเย็บมันมีความหมาย เราจะไม่ได้ทำแค่เพื่อเงิน แน่นอนรายได้ก็ต้องมีบริษัทก็ต้องดูแลพนักงานเป็นอย่างดีแต่เราให้ความหมายของการทำงานไปด้วยค่ะ
อืมอืม โอ้โหอาจารย์ที่สุดแล้วครับวันนี้ได้ถอดรหัสความเป็นญี่ปุ่นที่มีความยั่งยืนและยาวนานในอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าตำราไม่เหมือนกับของตะวันตกซึ่งเป็นกระแสหลักเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆมาคุยกับเราขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
และถ้าเกิดว่าท่านใดมีความสนใจเนื้อหาสาระดีๆทางเศรษฐกิจแบบนี้นะครับท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud